สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ช่องการยกระดับจิตใจยกระดับจิตวิญญาณครับวันนี้ผมก็ นำโดรนขึ้นมาบินบันทึกภาพเป็นครั้งแรกซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เสียโดรนไปถึง2ลำด้วยกันลำนี้เป็นลำที่3ก็คงจะมีผลงานมาให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ชมกันบ้าง จุดที่ผมยืนอยู่นี้คือวัดชมภูเวกอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับใกล้ๆแยกสนามบินน้ำศาลานี้คือศาลาหลังใหม่ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างเพื่อที่จะนำพระพุทธรูปหยกขาว ใหญ่ที่สุดในโลกทั้งสององค์เข้าประดิษฐาน ตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ ยังสร้างไม่แล้วเสร็จ พระพุทธรูปหยก ขาวที่ตั้งอยู่ข้างล่างจอ ด้านล่างขวามือครับ ที่มีผ้าจีวรคลุมอยู่นี้นะยังคงตั้งอยู่ภายนอกยังไม่ได้นำเข้าไปเพราะว่าคงใช้แรงคนคงยกกันไม่ไหวต้องใช้เครนอีกนั่นแหละครับเพราะตอนนี้ศาลาก็ยังสร้างไม่เสร็จก็เลยตั้งอยู่ด้านนอกก่อน วันนี้ก็ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศ ทั่วๆไปภายในวัดในมุมต่างๆบ้าง นะครับก็กว้างขวางและร่มรื่นนะครับต้นหมากรากไม้ก็ยังคงมีปกคลุม ตรงนี้ก็อาจจะมืดนิดนึงนะครับเนื่องจากย้อนแสงดวงอาทิตย์บันทึกตอนช่วงเย็นนะครับแดดกำลังแรงเลยนี่คือศาลาหลังใหม่ หากภาพไม่สวยหรือไม่นิ่งประการใดต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเป็นการควบคุมโดรน เพื่อบันทึกภาพครั้งแรก ก็อยากจะให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้เปลี่ยนมุมมองบ้าง Bird Eye View ก็คงจะมีความสุขเดี๋ยวถ้าผมมีความชำนาญอย่างไรเนี่ยผมก็คงจะหาภาพ สถานที่ต่างๆให้ท่านได้เห็นได้ชมกันมันก็แปลกใหม่นะครับทำให้เพื่อนๆท่านผู้ชมอาจจะ อยากดูอยากติดตามขึ้นมาบ้างสำหรับท่านที่ อยากจะทำบุญร่วมทำบุญไม่ว่าจะเป็นธรรมทานสังฆทานวิหารทานสร้างพระประธานคือพระพุทธรูปหยกขาวนี้ก็มาติดต่อบริจาคได้ที่วัดนะครับไม่ต้องทำมากแต่ทำน้อยๆด้วยกำลังใจที่ เต็มเปี่ยมอานิสงส์จะสูงมากเพราะตอนนี้ทางวัดชมพูเวกนี้นะครับมีการสร้างกุศลอย่างครบบริบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นธรรมทานสังฆทานวิหารทานสร้างพระประธานอานิสงส์แรงมากสูงมากครับ ส่วนท่านที่ต้องการทำสังฆทานก็มาติดต่อที่วัดนะครับมาติดต่อที่วัดก็จะมีสำนักงานในการที่จะถวายสังฆทานเตรียมพร้อมให้เพื่อนๆท่านผู้ชมครบหมดแล้วนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล เดี๋ยวหลายๆท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับ ว่าสังฆทานเวียนแบบนี้ไม่ได้บุญนะครับ อันนี้ผมขอเรียนชี้แจงให้ทุกท่านได้ทราบ สังฆทานเนี่ย เขาดูกันที่ปริมาณทรัพย์หรือวัตถุที่ถวาย เขาไม่ได้ดูว่าของเวียนหรือไม่เวียนนะครับกำลังใจเราบริสุทธิ์ทรัพย์เราบริสุทธิ์ และวัดก็ได้นำเงินตราที่ท่าน บริจาคไปเนี้ย ไปสร้างตามที่ท่านเจตนาที่ท่านตั้งใจเอาไว้ อันนี้ก็เป็นพระอุโบสถที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ที่มีภาพเขียนสีผนังแม่พระธรณีบีบมวยผมที่ทางการเขา บอกว่าสวยที่สุดในโลกนะครับ และสมบูรณ์ที่สุดที่สวยที่สุดก็คือมีความสมบูรณ์ด้วยนะครับ เป็นพระอุโบสถตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วมีอุโบสถใหม่ด้านซ้ายมือเรา เดี๋ยวท่านจะเห็นเป็นพระอุโบสถหลังใหม่นะที่ สร้างคู่อยู่กับ ของสมัยกรุงศรีอยุธยา เนี่ยครับหลังนี้แล้วก็มีพระ เจดีย์พระบรมธาตุพระบรมสารีริกธาตุท่านสามารถมากราบไหว้กันได้นะครับ การ control โดรนนั้นอาจจะไวไปนิดนึงต้องขออภัยเนื่องจากลมแรงด้วยนะครับ กลัวว่าจะปลิวไปทางอื่นแล้วเดี๋ยวโดรนหายไป ผมใช้ GPS จับนะครับ ก็คงจะกลับมาได้ ตอนนี้ผมก็จะพา landing นะครับ ก็ให้ดูภาพ บรรยากาศคร่าวๆทั้งหมด นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟัง กดติดตาม ลงเรียบร้อยครับ